บทสวด นะมะการะสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังโพธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทานจวินายการจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสสัตถุทัสเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมทราสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตัทธาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปะปัวปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจะโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ